ถ้าพรุ่งนี้มีอภิมหาเศรษฐีระดับโลก อภิมหาเศรษฐีระดับโลก มาบอกเธอว่าฉันชอบเธอมาก ขอเซ็นสัญญาให้เป็นภรรยาคนที่ 12 ระยะเวลา 5 ปี ไม่ต้องทำงาน อยากได้อะไรบอก เปย์ไม่อั้น เธอ จะยอมเซ็นสัญญาหรือไม่ วันนี้มาคุยกันนะคะ ซีรีส์นินทาชาวบ้าน ซีรีส์ที่ 2 จะมาเล่าเรื่องผู้หญิงที่น่าสนใจชื่อว่า Jill Dodd เจ้าของแบรนด์ Roxy นะคะ เหมือนเดิมก็คือเวลาเล่าอ่ะ พี่พาไม่อยากจะเล่าเป็นบุคคลที่ 3 มันต้อง refer ไปมาปวดหัว เอาเป็นว่า ถ้าฉันใส่ดอกไม้นี้คือฉันสวมวิญญาณ Jill Dodd นะ เราก็จะเล่าในฐานะที่เป็น Jill Dodd โอเคปะสวมบทบาท Jill Dodd ถ้าถอดออกก็คือกลับมาเป็นอีพี่พาคนเดิมโอเคนะ สวมวิญญาณค่ะ สวมวิญญาณ Jill Dodd แต่ว่าไม่สวยเท่า Jill Dodd นะคะ เรื่องราวมีอยู่ว่าฉันชื่อ Jill Dodd เป็นหญิงสาวชาวอเมริกันอายุ 20 ปี จริงๆแล้วมีความฝันตั้งแต่เด็กๆละ อยากที่จะเป็นนางแบบอินเตอร์ระดับโลก พออายุ 20 ก็เลยเซ็นสัญญากับ model agency ของฝรั่งเศส เพื่อที่จะมาทำงานในปารีส ก็อยู่ปารีสสวยๆ เก๋ๆ ฉันก็ไม่ธรรมดานะ เธอไป Google ชื่อฉัน Jilldodd คือ ตอนนั้นฉันก็ปังพอสมควรนะ ก็ ถือว่าปังไม่ไหว เพราะว่าฉันลงปกFrench Vogue ลง Marie Claire อะไรแบบนี้ แล้วก็แบบมีงานอยู่เรื่อยๆ มีงานอยู่เป็นประจำตามที่ฉันแบบ ใฝ่ฝัน เพราะว่าอยากเป็นนางแบบ ชอบอะไรเกี่ยวกับแฟชั่น แล้ว ในยุคนั้นเนาะปี 1980 ซึ่งตอนนี้ปี 2023 แล้วค่ะ 43 ปีผ่านมาสมัยนู้นนะคะ ก็ชีวิตนางแบบก็คือต้องเน้นปาร์ตี้ ไม่เหมือนสมัยนี้เนาะนางแบบเขาจะแบบเพื่อสุขภาพ สมัยนู้นคือปาร์ตี้ แล้วฉันไปปาร์ตี้ที่ French Riviera French Riviera เป็น area ในแถบเมดิเตอร์เรเนียนที่เป็นพวกประเทศโมนาโค พวกอะไรอะเมืองคานส์อะไรแบบเนี้ยแบบ ทางใต้ของฝรั่งเศสออกไปที่แบบอากาศดีๆ มีทะเลวิวสวยได้ใส่บิกินี่เก๋ๆตามสไตล์ซูเปอร์โมเดลแบบฉัน ฉันก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อน สนุกกำลังมันเมามันเมานิดๆด้วย แล้วอยู่ๆเธอก็มีชายท่านหนึ่งปรากฏตัวเป็นแบบ หล่อนฉันเป็นซูเปอร์โมเดลนางแบบอะเนาะสูง175แต่ผู้ชายคนนี้คือแบบหน้าตาแบบตะวันออกกลางอาหรับมีหนวดอะไรเงี้ยเดินเข้ามาสูงก็ไม่เท่าฉันแต่ คือเขาเดินมาตอนนั้นแบบปาร์ตี้แบบงงๆเมาๆอะเนาะมีกระจกแตกมีไฟขึ้นอะไรสักอย่างแล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินมาจับมือฉันอย่างนุ่มนวลค่ะแล้วเอานิ้วของเขาอะมาเขียนที่แบบ ตรงแขนด้านในของฉันว่า I love you คือแบบฉันเห็นแล้วฉันก็แบบตกใจอะคือตกใจด้วยขำด้วยไงในฉันในวัย20คืออะไรก็ตลกอะไรก็สนุกไงแล้วก็แบบมึนๆกรึมๆเขาเรียกอะไร มึนๆกึ่มๆด้วยฉันก็ขำว่าผู้ชายคนนี้ตลกเนาะ เขาเป็นใครอะไรยังไง ก็ เขาก็แนะนำตัวว่าเขาคือ Adnan Khashoggi ซึ่งอัดนานเนี่ยสมัยนั้นนะคะ อภิมหาเศรษฐีระดับโลกอันดับหนึ่งถ้าเกิดย้อนไป40ปีสมัยนั้น ก็คือเจฟเบโซสในสมัยนี้ก็คือเป็นที่รู้จัก เขาเป็น businessman arm dealer ก็คือขายอาวุธ เป็นคนดั้งเดิมมาจากซาอุแต่ว่าขายอาวุธให้อเมริกา เป็นนายหน้าขายอาวุธเอาอย่างนี้แล้วรวยมาก มีเรือยอชต์เป็นของตัวเองแล้วสมัยนั้นเรือยอชต์ใหญ่มาก ชื่อว่านาบิล่าซึ่งเขาเอาไปตั้งชื่อลูกสาวคนแรกเขา แล้ว เรือลำนี้ ยาว85เมตรยุคนั้นก็คือเป็นเรือยอชต์ที่ใหญ่ที่สุดเหมือนที่เจฟเบซอสกำลัง ทำเรือยอชต์ของตัวเองที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกัน ตอนหลังเนี่ยอีเรือลำนี้ ก็ขายให้กับสุลต่านของบรูไนแล้ว หลังจากนั้นไปอีกเนี่ยก็คือเขาขายให้พ่อพิพา โดนัลด์ทรัมป์ หลังจากนั้นอยู่ไหนไม่รู้ไป Google กันเอาเอง กลับมาที่ชีวิตฉัน Jill Dodd พอเจอกันแล้วรู้ว่าเขาเป็นใครใช่ปะสมองฉันก็อ๋อโอเคโอเคโอเคคุยด้วยก็ได้เขาชวนฉันไปดินเนอร์ในวันรุ่งขึ้น หญิงสาวซูเปอร์โมเดลวัย20ของฉันจะตอบว่าอะไรล่ะก็ตอบตกลงไง ก็ตกลง พอว่าดินเนอร์ในวันถัดไปก็คือเขาพาฉันไปขึ้นเรือ ยอชของเขาแหละนาบิล่าของเขาอะคือมันใหญ่มากทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ในนั้นโรงพยาบาลโรงหนังโรงแรมดิสโกเทคสมัยนั้นเขาเรียกดิสโกเทคนะคะ ก็คือแบบมีทุกอย่างอะค่ะคือใหญ่มากอลังมาก ก็ ระหว่างที่ทานข้าวกันอยู่เขาก็จับมือฉันแกแล้วเขาก็แบบบอกตรงๆว่า น้อง Jill เป็นสาวที่สวยมากเลยนะ พี่ชอบน้อง Jill มากๆเลย พี่อยากจะเซ็นสัญญากับน้องนะ 5 ปี พี่จะดูแลน้องเป็นอย่างดี มีบ้าน มีที่อยู่ มีเชฟ มีคนทำอาหารให้ ต้องการอะไรบอกพี่ เซ็นสัญญาอยู่กับพี่ 5 ปีเถอะ เพราะพี่ชอบน้องมาก ฉันก็ ช็อกเลยไง ถ้าเป็นเธอเธอจะช็อกไหม ช็อกนะ ฉันช็อก แต่ฉันก็รับค่ะ เซ็นค่ะ แล้วก็คบกันเลยค่ะ แต่คือเห็นเขาอย่างนั้นนะคะ บอกตามตรงว่าแบบเรื่องบนเตียงก็เลิศนะ พี่อัดนานอะ คือ เขาก็ยอมรับแหละว่าเขามีเมียแล้ว1คน แล้วก็มีลูก ณ ตอนนั้นนะคะ แล้วก็มีลูก แล้วก็มี ภาษาอังกฤษเรียกว่า pleasure's wife หรือภาษาไทยเรียกว่าเมียน้อย หรือเรียกว่าผู้ช่วยเมีย หรือเรียกว่าอะไรก็ได้นางสนมเหรอ มีอยู่ 11 คน ฉันเป็น1ใน 11 ก็ มีความสุขมาก แต่ว่าก็คือต้องแบ่งกันไง ก็คือเวลา ไม่ได้มีแบ่งเป็นชัดเจน แต่เวลาเขาอยากจะเจอใครเขาก็จะมาเจอ เขาอาจจะเรียกฉันให้ไปที่ห้องเขา หรือเขามาที่วิลล่าของฉัน อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะมาที่วิลล่าของฉัน เราก็จะล็อกห้อง แล้วก็อยู่ด้วยกันค่ะ ไม่ทำอะไรเลย อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนหลายๆวัน วันๆก็เย แล้วก็แบบคุยกันนุ่งนิ่งสนุกสนาน แล้วก็แบบเสพยาโคเคนเพื่อความบันเทิง จะนอนตอนไหนก็ได้ จะตื่นตอนไหนก็ได้ มันเป็นอะไรที่แบบสนุกมากสำหรับสาววัย 20 อย่างฉัน ณ ตอนนั้น ก็ จากที่ฉันมีชีวิตอยู่กับพี่อัดนานเนาะ ฉันก็ได้เรียนรู้หลายอย่าง คือฉันได้สังคมเยอะมาก เพราะว่า ไปดินเนอร์บ่อยมาก ไปดินเนอร์คือไม่ใช่แค่ฉันแล้วว่า นางสนมเพื่อนๆฉันภรรยาน้อยทั้ง 11 คนไปด้วยกันนะ มีนางแบบคนอื่นไปด้วยกันเป็นร้อยเป็นสิบ เพราะว่าแต่ละปาร์ตี้เนี่ย คุณอัดนานเขาจะต้องต้อนรับพวกนักการเมือง นักธุรกิจใหญ่ระดับโลก แล้วก็ราชวงศ์ เพราะฉะนั้นทุกครั้งฉันจะต้องใส่ชุดใหม่ ชุดกูตู couture กูตูทุกครั้ง เพราะว่าเราต้องให้เกียรติแขกของเรา เพราะแขกของเราคือระดับโลก world class ตอนที่ฉันคบกับ พี่เขาแรกๆ คือฉันก็แบบ ทำอะไรไม่เป็นเลยอะ table manner ไม่มี เธอรู้จัก table manner ไหม คือสมัยที่แบบ ฉันยังไม่ได้คบพี่เขา ฉันไม่รู้เรื่อง table manner เลย พี่เขาเนี่ยแหละเอาคนมาเทรนฉัน เวลาไปรับประทานอาหารกับแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ฉันจะได้รู้ว่าช้อนอันไหน อันไหนช้อนสลัด อันไหนช้อน main course อันไหนช้อนกลาง อันไหนช้อนปลา อันไหนช้อนเนื้อ คือแบบ แก้วเกิลใดๆ ฉันก็ได้เรียนรู้จากที่นี่ ฉันได้ connection เยอะแยะมากมาย ฉันได้เจอผู้คนดังระดับโลก ก็เพราะว่าพี่เขา ฉันก็ happy มีความสุข แต่ฉันก็แบบไม่ได้เป็นเจ้าของตัวพี่เขาไง ฉันก็เป็นหนึ่งในแบบว่า 11-12 คน แล้วฉันก็คิดถึงว่าฉันก็มีความฝันเนาะเรื่องแฟชั่นน่ะ ฉันก็ยัง love เรื่องแฟชั่นอยู่ไม่ลืมเลือน ฉันก็เลยขอพี่เขาว่าฉันอยากเรียนแฟชั่น พี่เขาก็ตกลงให้ไปเรียนในโรงเรียนแฟชั่นดีไซน์ college ที่ดังที่สุดในสหรัฐอเมริกา หนึ่งใน college ที่ดังที่สุด มีความสุขมากนะตอนนั้นนะ ก็ไปเรียน ก็พี่ อัดนันก็ยังเลี้ยงดูฉัน ฉันก็นำไปเรียนได้สังคมที่โรงเรียนได้สังคมที่เวลาไปปาร์ตี้ไปทานอาหารกับพี่เขา เป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วย ระหว่างนั้นฉันก็แบบขอทำโปรเจกต์แบบว่าอยากทำแบบว่าชุดที่ใส่เซิร์ฟเล่นเซิร์ฟ ก็เลยตั้งชื่อแบรนด์ว่า Roxy และสุดท้ายก็มาเป็นแบรนด์แบบว่าเงินล้านของฉัน หลายคนมองฉันว่าเป็นแค่แบบภรรยาน้อยเป็นหนึ่งใน Pleasure's Wife ของแบบอภิมหาเศรษฐีชีวิตจะเอาอะไรกิน อาจจะแบบพอแก่แล้วเขาก็ถีบหัวทิ้งแต่ <laughs> เป็นไงล่ะ ฉันก็ไปเรียนมา ฉันก็สร้างแบรนด์ของตัวเอง ระหว่างนั้นเธอ ฉันก็แบบ รู้สึกแบบความรักมันเปลี่ยนไปแล้วอะคือ อาร์ตนันเขายุ่งอะยุ่งแล้วก็ช่วงชีวิตช่วงนั้นมันวุ่นวายอะเพราะว่าคือเธอนึกว่าไหมช่วงประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนตอนนั้นก็มีแบบ allegation คืออะไรคดีความ ต่างๆมากมายเรื่องการค้าอาวุธเรื่องแบบอเมริกาแอบส่งอาวุธให้กับอิหร่านไปรบอิรักอะไรอย่างเงี้ยเธอไป Google เองนะ แล้ว คือพี่อันนานก็ต้องไปขึ้นศาลด้วยไงเพราะพี่อันนานเป็นตัวกลางที่แบบขายอาวุธ ซื้ออาวุธจากสหรัฐมาขายให้ตะวันออกกลาง แล้วตะวันออกกลางขายน้ำมันให้สหรัฐประมาณเนี้ย แล้วแบบ ฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันโตขึ้นฉันสร้างแบรนด์ตัวเองฉันได้เรียนอะไรเงี้ยฉันก็เลยแบบสุดท้ายอ่ะเราก็เลิกกันไป แต่เธอรู้เลยไหม การที่เคยคบคนระดับโลกแบบเนี้ย แม้ว่าเราจะเลิกกันแล้วอะแต่ connection มันยังอยู่ไง ฉันก็ยังสามารถ maintain connection แล้วก็แบบยังคงทำแบรนด์ Roxy ต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากเลิก กับพี่อาร์ตนานแล้วอะฉันก็แบบได้มาตั้งหลักชีวิตแล้วก็แบบ คิดย้อนถึงไปอดีตที่ผ่านมามีความเจ็บปวดหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ก็ ไม่เคย regret ไม่เคยรู้สึกว่าโทษตัวเองหรือว่าโทษ อดีตของตัวเองรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จบไปแล้วแล้วมันก็ตอนนี้ฉันก็เป็นฉันในเวอร์ชันที่ดีขึ้น ฉันก็ยังคงมีแบรนด์เป็นของตัวเองฉันก็ยังมี connection ที่แบบดีที่สนับสนุนธุรกิจของฉันแล้วฉันก็เขียนหนังสือด้วยค่ะชื่อ The Currency of Love แล้วก็แบบมีครอบครัวใหม่ แต่ว่าขออนุญาตไม่เอ่ยนามชื่อสามีใหม่ก็แล้วกันนะคะ ขอเก็บเป็นความลับ ก็นี่แหละชีวิตฉันภาพรวม พี่อัดนานเนี่ยก็เสียชีวิตไปเมื่อปี 2017 ในวัย 81 ปีที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ฉันก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกายังมีความสุขกับครอบครัวใหม่ของฉัน แล้วก็ที่ผ่านมารู้สึกขอบคุณพี่เขามาโดยตลอด แล้วก็ไม่เคยคิดว่าถ้าเปลี่ยนไปอดีตแล้วจะยังเจอเขาคบเขาเหมือนเดิมไหม ฉันก็จะยังคบเขา เพราะว่าที่ฉันได้ดีมาทุกวันนี้ก็คือส่วนหนึ่งอะพี่เขาก็สนับสนุนฉันให้ไปเรียน แล้วก็ฉันได้เรียนรู้หลายๆอย่าง แล้วก็ได้ connection หลายๆอย่างจากพี่เขาด้วย สำหรับชีวิตฉันตอนนี้ก็คือมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง ชื่อ Jilldodd.com นะคะ ลองไปเปิดดู แล้วก็มีหนังสือ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยแหละค่ะ Roxy เก๋ๆเท่านี้ค่ะ แล้วสั้นๆค่ะ วิญญาณของ Jill Dodd ขออนุญาตออกไปมีความสุขในแคลิฟอร์เนียนะคะ ขี่ม้าอยู่กับธรรมชาติเก๋ๆก่อนละ บ๊ายบาย ประมาณนี้ค่ะ พี่พากลับมาแล้วนะ ทีนี้ฉันจะเล่าว่าฉันไป Google มาว่าอัดนานคาโชกี้เนี่ยเขาเป็นใคร แล้วเขาก็รวยเบอร์ไหนก็ไป Google เนาะ Google เสร็จเขามีชื่อภรรยาอะไรเงี้ย มีลูกหลายๆคนอะไรเงี้ย เสร็จแล้วมีธุรกิจเท่าไหร่ เสียชีวิตเมื่อไหร่ปะเสร็จแล้วฉันก็ไปเจอว่าหลานของเขาคือโดดี้ฟาเยตฉันก็งงโดดี้ชื่อคุ้นๆปะโดดี้ฉันก็ไปคลิกอีโดดี้โดดี้ก็อ้าวโดดี้นี่คือแฟนของเจ้าหญิงไดอาน่าไง ที่เสียชีวิตที่อุบัติเหตุที่อุโมงค์อ่ะ ก็คือโดดี้อัลฟาเยตเอ้า แล้วอัดนานกับเจ้าของแฮร์รอดส์ในอังกฤษก็คือมูฮัมหมัดอัลฟาเยตเป็นอะไรกัน ฉันก็ไปเสือกต่อ อ๋อ สรุปว่าโดดี้เนี่ยเป็นลูกของเจ้าของแฮร์รอดส์ใช่ไหมที่เดทกับโดดี้เดทกับเจ้าหญิงไดอาน่าแล้วก็เสียชีวิตใช่ไหมแล้วเจ้าของแฮร์รอดส์ชื่อมูฮัมหมัดอัลฟาเยตมูฮัมหมัดอัลฟาเยตแต่งงานกับน้องสาวของอัดนันงงไหมก็คือเป็นวงวังวนของคนรวยระดับโลกที่เขาคบกันเนาะมันก็เลยวนๆอยู่ประมาณนี้โอเคเล่าให้ฟังเฉยๆถ้าเธออยากเสือกต่อเธอไป Google เอาเอง ส่วนรูปของ Jill Dodd ก็คือแค่ Google Jill Dodd เธอก็จะเห็นรูป แล้วก็เรื่องวันนี้ที่เอามาเล่าย่อสั้นๆนะคะ ก็มาจาก 60 Minutes Australia ฉันชอบช่องนี้มาก ฉันว่าถ้าเธออยากฝึกภาษาอังกฤษอะเธอก็ไปฟังช่องนี้ เขาจะมีเรื่อง current affairs มีเรื่องราวปัจจุบัน มีเรื่องราวที่เป็นแบบ report หรือมีเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้มาเล่า เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ภาษาอังกฤษของ 60 Minutes Australia ให้ด้วยนะคะ ลองไปฟังดู ถ้าเกิดว่าเธอเก่งภาษาอังกฤษแล้วเธอก็ไม่ต้องฟังฉัน เธอไปฟังภาษาอังกฤษเลย แต่ถ้าเธอแบบอยากเข้าใจภาษาไทยก่อน เธอก็ฟังฉันก่อน แล้วเธอก็ไปฟังภาษาอังกฤษ เธอจะเข้าใจยิ่งขึ้น เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีผู้ชายสัมภาษณ์ Jill Dodd และ Jill Dodd เป็นคนพูดเรื่องของเธอเอง เธอก็จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ อย่างน้อยนะ ได้คำศัพท์2คำจาก1คลิปอะก็กำไรสุดๆแล้วชีวิตนี้ แล้วเธอก็ฟังหลายๆคลิปอะคำแนะนำจากผู้หญิงวัยกลางคนท่านหนึ่งที่ไม่ใช่ครูสอนภาษา ที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษไม่ได้จบ Top 5 University นะคะ แนะนำเฉยๆ อยากทำตามก็ได้ ไม่อยากทำตามก็แล้วแต่เรื่องของเธอ ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีละ เดี๋ยวก็จะมีใส่ลิงก์เว็บไซต์ของ Jill Dodd Wikipedia แล้วก็ 60 Minutes Australia แล้วก็ article ต่างๆเกี่ยวกับเธอแต่ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษนะคะเดาว่าภาษาไทยมีน้อยมาก ก็ถ้าชอบก็ลองไปค้นหาดูนะคะ แล้วก็พี่ผาเพิ่งเจอพอดแคสต์ที่เขาคุยใน Spotify 38 นาที ยังไม่ได้ไปฟัง แล้วหนังสือก็ยังไม่ได้อ่าน ถ้าใครสนใจอยากรู้เรื่องของนางเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวฉันจะไปหาอ่านหาฟังแล้วมาสรุปให้ฟังอีกรอบสำหรับสายเผือก <laughs> สำหรับดิฉันนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ค่ะ เรื่องราวของ Jill Dodd เจ้าของแบรนด์ Roxy เก๋ๆก่อนไปสิ่งที่พี่พาคิดว่าพี่พาได้เรียนรู้จากเรื่องของ Jill Dodd นะคะ ถ้าจะเอาสัก3เรื่องหรอ 1เลยก็คือ เป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ เขาชอบเรื่องแฟชั่น เขาก็ขอป๋าอัดนานขอเรียน เห็นไหม2ไม่โทษ ไม่เว่นเวอร์กับอดีตที่ผ่านมาของตัวเอง และ3คืออะไรดีอ่ะ คิดไม่ออกอ่ะ เอา2ข้อไปก่อนแล้วกัน ข้อ3คืออะไร ลองช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยซิว่าเธอคิดว่าเธอได้บทเรียนดีๆอะไรจากเรื่องราวของคุณ Jill Dodd บ้าง สำหรับวันนี้ก็จบกันไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับฟัง บ๊ายบาย ดอกไม้ ดอก